ไปถ่ายใครก็ได้เอามือถือไปหยิบถ่ายใครโดยที่แบบ แอบถ่ายแล้วออกมาลงโซเชียลออกข่าวออกทีวีไม่ได้นะครับ เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ เพราะว่า เราอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ กฎหมายมันก็ว่าในเรื่องของ อะไรอะการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ความเป็นส่วนตัว เรามีจริยธรรมคุ้มครองอยู่ เรา มีเสรีภาพในการสื่อสารก็จริง รัฐธรรมนูญรับรองเสรีภาพ สื่อมวลชนและประชาชนนะครับ ให้มีเสรีภาพในการสื่อสารได้ แต่การสื่อสารนั้น เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเมื่อมันมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ นะครับเคารพสิทธิส่วนบุคคลคืออะไร สมมุติคุณพี่นะครับ นั่ง กินข้าวอยู่เนาะเราก็อาจจะเคยเห็นข่าว นั่งกินข้าวอยู่แล้วสมมุติ มีอินฟลูเอนเซอร์กำลังไลฟ์ปุ๊บไปถ่ายพี่ตอน <laughs> แอบถ่ายตอนกินข้าว แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วก็เอาคลิป หน้าเวอร์ๆของเรา ไปลงโซเชียลมีเดียว่ากินข้าวแบบนี้ทำไมอะไรกินแพงจังเลยอะไรเงี้ย ที่ได้รับความเสียหายใช่ไหมครับ เราไม่ได้รับความยินยอมในการ เอาภาพเอาหน้าเรานี่แหละ ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ถ้าเป็นนักข่าวเนี่ยเขาต้องมาบอกพี่สวัสดีครับ ผมวิทย์ไทยรัฐนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เรื่องนี้หรือขออนุญาตถ่ายพี่พี่สะดวกไหมนิวเจนก็เช่นกันครับนิวเจนไปลงพื้นที่ อยากสัมภาษณ์ ไปแอบถ่ายไม่ได้นะครับ ต้องขออนุญาตแสดงตัวตนว่ามาจากนี่นะครับ เป็นคปภ.พื้นที่ท้องที่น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 ี่ ขอสัมภาษณ์ประเด็นนี้เรื่องนี้ อนุญาตไหมสะดวกไหม ถ้าเขาสะดวกก็โอเคทำไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ให้ ก็อย่าไปฝืนเลยนะครับพรบคอมผมว่า มันไม่ใช่แค่งานข่าวนะครับ มันทุกคนน่ะ ถ้าลงอะไรที่เป็นข้อมูลเป็นเท็จ คุณโดนอยู่แล้วนะครับ ข้อมูลเป็นเท็จอะไรก็แล้วแต่ที่เผยแพร่นะครับ โพสต์ลง Facebook โพสต์ลง IG โพสต์ลงเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของพรบลิขสิทธิ์ ไม่ใช่แค่เรื่องของการ เรื่องของเพลงนะครับ ไม่ใช่เรื่องของเพลงอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของดนตรีถ้าคนที่ดูระบบหลังบ้านนะครับ ของโซเชียลมีเดียก็จะรู้ว่ามันมีการ ยื่น notice มาแจ้งเตือนมาว่าเฮ้ยคุณใช้ลิขสิทธิ์ฉัน นะครับ มันไม่ใช่แค่เพลง มันมีลิขสิทธิ์ภาพด้วย ถ้าจะไปสอนน้องๆที่ จะต้อง ตัดคลิป พยายามหลีกเลี่ยงการก๊อปปี้สิ่งที่อยู่ใน Google อยู่ในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube มาใช้แบบเพียวๆนะครับ อันตรายมาก เพราะว่าท่านจะโดน เคลมลิขสิทธิ์ โดนทวงลิขสิทธิ์ ร้ายแรงที่สุด ปิดช่องนะครับ แล้วก็มีเรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ต้องระวังเป็นเรื่องไม่ใหม่แล้วนะครับ ในบ้านเราก็ต้องมีการขอ consent นะฮะว่าขออนุญาตนำรูปคุณจีรพงษ์ไปเผยแพร่ในกิจกรรมอบรมของคปภ.
จิรพงศ์บอกว่าไม่โอเคฉันไม่โอเคฉันอยากนั่งบรรยายเฉยๆไม่ต้องเอารูปกับคลิปฉันไม่ลงได้ไหมเหมือนกันนะครับ เวลาไปถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ไปสื่อสารเนี่ยขอความยินยอมมาก่อนข้อมูลส่วนบุคคลก็นั่นคือใบหน้าเรานะครับข้อมูลส่วนบุคคลก็คือ บัตรประชาชนนะครับอัตลักษณ์อะไรต่างๆเลขทะเบียนรถยนต์บางที่ถ้าเข้มงวดหน่อยนะครับ เป็นคดีที่ไปจับกุมผู้ต้องสงสัยไปจับกุมผู้ต้องหาก็ได้ผู้ต้องสงสัยมันมี2เลเวลเนาะผู้ต้องสงสัย ไปจับเอาหมายจับไปจับเคยเห็นการเบลอหน้าไหมครับ เบลอหน้าพาดหน้า ไม่เห็นหน้าที่ชัดเจนเพราะว่า ในทางข่าวในทางกระบวนการยุติธรรมเขาเรียกว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ที่ยังไม่มีการพิพากษาเป็นคดีสิ้นสุด ฉะนั้นถ้าเกิด สู้คดีไปแล้ว คนนี้ชนะ <laughs> แต่หน้าไอ้คนนี้อย่างที่น้องวิทย์บอกว่ามันคือ digital footprint ไปแล้ว หน้าคนนี้ถูกฝังในโลกโซเชียลไปแล้วว่าหน้าคุณเป็นผู้ต้องหาเป็นคนผิด เป็นผู้ถูกพิพากษาในสังคมแล้วว่าเป็นคนผิดฉะนั้นสื่อที่เขามีหลักในการนำเสนอเนี่ยเขาจะเบลอหน้าไปก่อนหลายคนละเมิดในการถ่ายรูปในสถานพยาบาล เคยเห็นไหมครับเข้าโรงพยาบาลเข้าคลินิกเข้าอะไรต่างๆเขาห้ามถ่ายรูปเพราะว่า สถานพยาบาลถูกคุ้มครองโดยพรบสาธารณสุขนะครับเขาจะห้ามถ่ายรูปห้ามบันทึกภาพเลย แต่แน่นอนผมว่าหลายสำนักก็เคยเห็นไหมแบบตบพยาบาล <laughs> ต่อยพยาบาลคลิปอะไรครับคลิปกล้องวงจรปิดเอามาเล่นกันนะครับ อันนี้ สามารถถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยสถานพยาบาลฟ้องร้องสื่อก็ได้ฟ้องร้องคนที่นำไปเผยแพร่ ด้วยก็ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับในการนำเสนอข่าวปลอมเพราะว่า เขามีศูนย์ข่าวปลอมของรัฐบาลนะครับถ้าสมมติ น้องๆที่เป็น นิวเจนไปทำแล้วก็เผยแพร่สิ่งที่เป็นข่าวปลอม ปรากฏว่า ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเอาข้อมูลจากนิวเจนไปใช้บอกว่านี่ข่าวปลอมนะมันก็ไม่ดีต่อคปภ.อันนี้ต้องระมัดระวังเราต้องเอาข้อมูลที่เป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงไปนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามนะครับ การเผย ข้อมูลส่วนตัวนะครับ อย่าไปถ่าย บัตรประชาชนเขาแบบเต็มใบ ไปลงโซเชียลมีเดียบัตรประชาชนคือสิ่งที่เป็นส่วนบุคคลที่สุดแล้วนะครับเลข13หลัก เคยเห็นไหมครับกระทั่ง การ register อะไรก็แล้วแต่ในออนไลน์เนี่ย บัตรประชาชนเป็นสิ่งที่ Google ไม่จำในระบบนะครับ สุดท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกว่า เสรีภาพสื่อนะครับนักข่าว หรือคนที่มีมือถือทุกคนนะครับไม่ใช่ว่า จะเปิด30เฟรมหรือ60เฟรมก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายใครก็ได้นะครับ จะไปดุ่มๆบอกเฮ้ยแอบถ่ายนู่นนี่นั่นไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาพร้อมกับกฎหมายเคารพกฎหมายยกตัวอย่างไปแล้วอย่างเช่น ละเมิดส่วนบุคคลนะครับพรบคุ้มครองเด็กนะครับ ทำงานอย่างมืออาชีพ เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่า ผู้โพสต์เนาะนะครับทุกข่าวทุกเนื้อหาทุกคอนเทนต์มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบเสมอ